สวัสดีครับ พบกับผมโกตี๋ลั่นทุ่งนะครับ พามาดูการทำเชือกกันนะครับ เสร็จแล้วก็ กวาดรองกันเลย นี่ แล้วก็ขอแก้ข่าวหน่อยนะครับ คันของน้องเสก ผมบอกว่ายันมา120ไม่ใช่นะครับ ผมพูดผิด เป็น RT 120นะครับ มาของน้องรองก็ RT 140มีเจ้ายันมาตัวเดียวของน้องแนน150นะครับ ขอแก้ข่าวนิดนึงขอโทษด้วย หลงเครื่องครับ <laughs> ตอนนี้ก็ทำการกวาดรองกันนะครับ เพื่อทำให้พื้นมันเรียบ แช่ข้าวไว้แล้วนะครับ น่าจะหมักไว้1คืน แล้วก็ น่าจะ 2 คืนนะ แล้วก็ค่อยชักล่องแล้วก็หว่านนะครับ หมักไว้นิดนึง มากันแบบนิ่มๆครับ วิ่งไม่ได้นะครับ ไล่ลองต้องไปแบบ อันนี้ก็ บ่อบาดาลนะครับ นี่ เจ้าคันโยก น้ำปล่อยลงนี่นะครับ เรียบปริบนะครับ โอ้โหสวยงามเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ไล่ลอง ทำพื้นนาให้เรียบ นะครับหมักไว้สักคืน2คืนเสร็จ เราก็จะมาชัก แหวกล่อง แล้วก็ทำการหว่านกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามช่องโกตี๋ลั่นทุ่งกันด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทำเทือกเสร็จก็ ปรับสภาพพื้นนาให้มันเสมอกัน เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ